ครับเมื่อเช้านี้ไปเดินสวน ก็ เจอผึ้งโพรงบินในสวน คิดว่าอาจจะมีการขยายรังช่วงนี้ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็มันมันมีเดินบินอยู่ก็ หรืออาจจะขยายรังจากรังเก่าก็ได้ฮะก็เลยต้องมาเตรียม มาเตรียมมาเตรียมรัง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 ล่อไว้ก่อน ครับรังล่อก็ไม่มีอะไรมากครับรังที่ผมขายอยู่นั่นแหละครับผม ก็ติดตั้งขาเข้าไปเพราะว่ามันจะสะดวกในการเคลื่อนที่เร็ว ก็ประมาณนี้ครับขาเหล็กครับอันนี้ก็จะเป็นที่กันกันมด ก็ติด ครับ แค่นี้พอครับไม่ต้องเอาแน่นปึ๊บ อ่า อ่าใส่จะครับไป ปึ๊บ ครับสงสัยมันจะคับไปแต่ควานมันสักหน่อย อ้าวไม่ได้ อืม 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 สกรูมันใหญ่สกรูมันใหญ่ อืม ปึ๊บ ควานครับควาน อืมใช้ได้ใช้ได้ ปึ๊บเอ้ย เดี๋ยวครับปึ๊บ อืม จริงก็มีสองตัวแล้วสว่าน แต่มันทำไว้ตัวเดียว <laughs> อีกตัวแล้วเนี่ย เออ เวลาทำงานไม่คิดว่าจะใช้สว่านสองตัว จริงก็ไขควงก็ไขได้นะคนเราพอมีไฟฟ้าเข้าก็ขี้เกียจ ธรรมดาครับโอ้ขันด้วยมือ อ้าวตกลง อ๋อ เวลาวัดใช้ไขควงตัวเล็กนี่ฮะ แต่เวลาใส่อ่านเอาเอาเอาตัวใหญ่มามันก็เป็นตั้งเงี้ย เออทั้งว่ามันปกติแล้วมาเข้าได้นะแต่ก็เก็บความสงสัย เอาไว้ในใจ เนี่ยมันเป็นตัวใหญ่อะ ลองดู เออใช้ได้ใช้ได้ ตอนวัดเอาตัวเล็กมาเทียบ พอตอนจะใช้เอาตัวใหญ่มาวัดเออมันเป็นเงี้ยครับ เออ อายุมากแล้วก็ไม่เป็นอะไรดี อ่าตอนนี้นะครับ จริงๆแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วเอาไปตั้งรอได้แล้วแค่ทาไข่ผึ้ง แล้วก็พ่นฟีโรโมน ที่เหลือวัดใจ ผึ้ง กับทำเลครับ อ่าตอนนี้ก่อนแน่ติดแน่นติดแน่นติดแน่นเท่านาน อ้าวยังมีตัวอ้าวมีตัววัดใส่ไป เนี่ยสมมติประมาณ ทุบ หมดแล้วนะ ไขควงหมด อึ๊บนี่ไงฮะ ตอนนี้ก็รอผึ้งได้แล้ว ก็ เนี่ยครับเสร็จแล้ว ก็แค่ ทาไข่ผึ้ง ไข่ผึ้ง อ่า เดี๋ยวไปโดนแดดมันก็ละลายฟุ้งอย่างเงี้ยครับ อืม เอาล่ะ ครับที่เหลือก็ฉีดฟีโรโมนสักหน่อยก่อนไป ตอนที่ตั้งเสร็จแล้วก็ฉีดฟีโรโมน ปุ๊บ นี่ เอาเสานี่ไปตอกเลยครับปุ้ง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 เข้าไปเสร็จ เอานี่ไปเสียบจบล่อผึ้งได้ครับ เอานี่ไปตอกแล้วก็นี่ล่อผึ้งได้เลย ก็ถือว่าจบงานครับเนี่ยตอกไปเพราะผมทำไว้พอดีแล้ว ก็สามารถตอกเข้าได้เลย ครับโอ้ย สองหลังนี้ ได้แล้วครับสองรัง รังมันจะสูงจะเตี้ยกันแล้วแต่ท่อนไม้เนี่ยฮะ ไม่ได้คิดเยอะ อ่า เท่านี้ก็ เท่านี้ก็สามารถล่อผึ้งได้แล้วครับเดี๋ยวเย็นๆนี้ไป เออพาไปสักหน่อยแค่เซม นะครับ นี่ก็ล่อผึ้งได้แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมัน อ่า เนี่ยฮะอันนี้เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องใส่มันก็น่าจะกันมดได้จบงานจบข่าวส่วนไอ้รูตรงนี้ถ้าเกิดกล่องมันคอนก็เอาสกรูยัดเข้าไปครับเนี่ย สองรูที่ทำไว้เนี่ย ขันก็ได้ไม่ขันก็ได้คือเราเสียบหลักแล้วเนี่ยเผื่อกล่องมันยังคอนอยู่ ก็เอาสกรูยัดเข้าไปแต่ปกติแล้วผมก็ไม่ได้ขันนะเสียบลงไปเฉยเวลาจะยกก็ถอดปึ๊บกลับบ้านเลย ส่วนใหญ่ก็แค่นี้ครับโอเคครับ ไปแล้ว เดี๋ยวต้อง อันนี้เดี๋ยวต้องต้องเอาออกก่อน เพราะว่าล่อผึ้งเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องปิดมันฮะเปิดให้หมดเปิดเยอะๆผึ้งมันจะได้เข้า เอ้ยอยู่ไงล่ะ ตอนล่อเปิดให้เยอะครับ อืมเอางี้ก่อน อืม สงสัยจะต้องเสียมันเออ อืม อืมเนี่ยครับ อืมคราวนี้ก็ไปล่อผึ้งได้แล้วพอตั้งเสร็จปุ๊บฉีดฟีโรโมนใช้ได้ครับผม โอเคเนี่ยครับล่อผึ้งไปแล้วครับ